17 ปอนด์ ลูกน้ำกอกลมเกลียวครับจะพบกับสาวจากแคนาดาจูเลียนาแมคเดอร์มอต
นะติดตามครับเป็นคู่ที่2ครับมวยรอบเงินชัยโยครับหรือจบปริญญาตรีเดี๋ยวก็ไปปรับยศก็ติดดาวดูมัดกล้าม firm ขึ้นเยอะแล้วครับลูกน้ำ แม่ปีกเป็นปีกหัวไหล่เป็นหัวไหล่นะครับ ดูมาเที่ยวนี้ firm ขึ้นเยอะครับเอาครับแต่ว่าจะกินง่ายๆหรือเปล่าฟันไหวครูบรรยากาศปีกองสดๆครับสนามมวยลุมพินีรามอินทราครับทุกวันเสาร์ 17:30 น.โอ้ยตีนขวาเตะเข้าไปเตะแล้วรวบครับมีแต่อาวุธมวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกครับ3ยกก็จริง9นาทีที่เหน็ดเหนื่อยครับน้องๆนักมวยรับทราบเป็นอย่างดีครับ
ต้องดูโอ้โหนี่แหละครับหลุดมาก็โดนเลยครับลูกน้ำเจ็บกิน
ครับอย่าย่ำอยู่กับที่ครับ หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเรากระดูกแข็งเท่านั้นเองฝึกตั้งแต่ตัวเล็กๆขวบแล้ว มวยไทยจะเข้ากีฬาโอลิมปิกต้องต่อยอย่างนี้ครับดันตีตีเอาตีเอาตีเจ็บไหม ตีไม่เจ็บ
ด้วยครับเข้าไปโอ้โหนะครับ มีหยุดมียั้งมีชะงักนี่ก็มาทันทีครับแข้งขวาของลูกน้ำ
ดึง นี่ครับซ้ายกับขวาดึงให้เห็นครับดึงแล้วมันจะเห็นครับอย่าหลุดครับ
ครับ
ไม่มีใครอยากแพ้แล้วครับคุณมารุตครับ โอ้ยเอาครับดันล้มลงไป
ครับ เข้ามาขวาคอตีได้ไหมต่างคนต่างป้ายอาชิงตีก่อนเลยครับลูกน้ำวงในโอ้โห หาเหลี่ยมหามุมตีจนได้ครับลูกน้ำ
เลยนะครับ
ใช้แรงเยอะครับ
การ ใช้พลังงานเยอะล็อกไประบบหายใจเสียดสีกันไปเดี๋ยวดูครับ ใครจะหายใจถี่หายใจแผ่วกว่ากัน ตั้งไว้ บ่ายแล้วตีครับนี่ครับ ตีอีกทีหนึ่งดูครับดูครับเป็นทุกลูกนะครับกากบาทขวางหน้ากดแขนไว้ครับนี่คือเทคนิค
ลูกน้ำหลุดครับหลุดว่ายังไงยังไม่โต้ครับ โอ้โหแข่งสวนกลับมาถีบสวยครับเข้าไปขวายังไม่ออกมาแล้วครับโอ้แต่ว่ายกกันได้ครับทางด้านของจูเลียน่า ไฟออกก่อนนี้ได้เปรียบโอ้ยเจอศอกครับลูกนี้ร่วงแต่ว่ากรรมการยังไม่นับครับ โอ้โหเดินบุกแล้วน่ากลัวเลยครับลูกน้ำ แต่ว่าหมัดเริ่มจะมาครับ
เอาครับเอาครับเอาโดนซ้ายคืนคณะของลูกน้ำกอกลมเกลียวครับ มาฟิตซ้อมอยู่ที่ น้ำยาป่าครับ ตามสายตานะครับดูครับโอ้โหดูครับดูการออกอาวุธ
ยากครับ
อยู่ที่กรรมการแล้วอยู่ที่กรรมการแล้วครับชอบแบบไหนครับ
โอ้โห น้ำ โอ้โหแข้งขวาอัดเข้าไปครับลูกน้ำ
ว่านักกีฬามวยไทยไม่ได้ยินเสียงผู้บรรยายในสนามนะครับ
โอ้โห
มีแต่หน้าจอช่อง8เท่านั้นนะครับที่ได้ยินจิ้มซ้ายคืนจิ้มขวามาทางด้านของจูนีน่าซ้ายเอาแล้วครับ ลูกน้ำอย่ารับเยอะนะครับอย่ารับเยอะครับ ทำได้ต้องทำครับ ไม่ประหยัดไม่ออมครับสังเวียนนี้มีแต่อาวุธครับ
รายนี้ ตัดซ้ายตัดขวาลำตัวครับ ขยับจะออกซ้ายยังไม่ออกมาเลยครับแข้งซ้ายโอ้โหเบิ้ลสองแข้ง
นี่ครับ นี่ครับเตะอัดเข้าไปเลยครับดอกหลังไม่โดนซ้ายอีกทีหนึ่ง ไม่ลูกน้ำไปตั้งรับเยอะหรือเปล่า
Red Corner Thailand ยินดีด้วยนะครับ ลูกน้ำก่อ